อ่ารับสายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่จันจันเพน
สวัสดี จ้า
คุณแม่วันนี้บิ๊กแจ๊สบิ๊กนุ้ยอยู่ในรายการสดนะ คุณแม่มีอะไรรับใช้คะ
จะสั่งยาค่ะสั่งยา
เอาอะไรจ๊ะ
ยาฉีดมันค่ะ
ยาฉีดมันนะ มันคุณแม่กี่ไร่แล้วนะบิ๊กแจ๊สจำไม่ได้แล้ว
มันแม่น่ะมีแค่หกไร่แม่จะซื้อค่ะ
หกไร่นะ อ๋อคุณแม่จะเอาครบชุดเลยไหม
แม่จะเอาแค่ขวดเดียวแม่มันมันมันไม่มันไม่เยอะ
เอา อ๋อคุณแม่จะเอาสูตรไหนจ๊ะ
สูบ สูบลงหัวไง
สูตรลงหัวัตอนนี้มันกี่เดือนแล้ว
ห วใหญ่ มันได้สองเดือน
เอาสูตรสองไปก่อนถ้าอย่างนั้นน่ะ นะเริ่มลงหัวเพิ่งจะเริ่มลงใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเอาสูตรสองไปนะ
ค่ะ
จ้าและสูตรหนึ่งคุณแม่ยังมีอยู่ใช่ไหม
ไม่มีมันใช้หมดแล้ว
อ๋อใช้หมดแล้วใช่ไหมตอนนี้ลงหัวได้กี่ได้หัวขนาดไหนแล้วคุณแม่
เท่านิ้วมือนี่แหละ
อ๋อก็เอาสูตรสองไปก่อนนะบิ๊กนุนะเอาอย่างเดียวเหรอคะแม่ขวดเดียวนะ
ค่ะ
โอเคสูตรสี่ยังไม่เอานะ
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสี่เดือนแล้วก็เอาสูตรสี่ก็ได้นะอันนี้เอาฉีดสูตรสองไปก่อน
เอา
อ่ะสี่สี่ร้อยเก้าสิบค่ะคุณแม่
ค่ะ ค่ะค่ะ
จ้าอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวส่งให้แล้วคุณแม่นาลายพริกแผ่นดินถ้าคุณแม่ยังมีอยู่คุณแม่ฉีดทางดินหน่อยนะเพราะตอนนี้มันลงหัวแล้วแล้วก็ฝนตกช่วงนี้พอฝนตกลงหัวใบมันคลุมดินแล้วมันจะเกิดเชื้อราขึ้นได้นะเดี๋ยวหัวจะเน่าอีกยังมีอยู่ใช่ไหมนาลายพริกแผ่นดินน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าฉีดทางดินให้หนูสักครั้งสองครั้งนะแม่นะ จ้ะโอเคแล้วเดี๋ยวเอาสูตรสองไปฉีดใบนะ
จ้า
จ้ะจ้ะขอบคุณนะคะคุณแม่เดี๋ยวแพ็คออกให้วันนี้เลยนะ
อ๋อ ได้แต่ใบอย่างเดียวเหรอไม่ได้หัวเหรอ
ไม่ไม่ตัวนี้อะค่ะคุณแม่อย่างนี้สูตรสองอะคือตัวลงหัวค่ะคุณแม่
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คือการที่มันสำปะหลังเขาจะลงหัวเนี่ยเราฉีดอาหารทางใบเพราะตอนนี้ถ้ามันลงหัวแล้วถ้าคุณแม่ให้ปุ๋ยทางดินหมายถึงปุ๋ยเม็ดเนี่ยมันกินไม่ได้แล้วเพราะรากมันเป็นหัวหมดแล้วเดี๋ยวมันจะเน่าสิ่งที่คุณแม่ต้องให้ก็คือฉีดทางดินด้วยนาลายพริกแผ่นดินและเอาสูตรสองไปฉีดใบเดี๋ยวมันมันเป็นอาหารทางใบมันดึงลงหัวเองค่ะแม่สูตรสองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าคุณแม่เอาไปฉีดใบนะเดี๋ยวมันจะดึงมันสังเคราะห์แสงแล้วมันดึงดึงอาหารลงหัวหัวจะได้ใหญ่นะ อ่าโอเคเดี๋ยวหนูส่งให้นะแม่นะ
ค่ะ ค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณ
หัวใหญ่ได้ แม่ว่าได้มันหัวใหญ่จริงๆด้วย
คุณคุณคุณแม่ใช้ของเรามานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยใช้มานานแล้ว
ใช้มานานแล้วแล้วหัวเป็นยังไงเนี่ยหัวใหญ่เท่าเท่าบิ๊กแจ๊สไหม
หลาย หัวใหญ่ หัวใหญ่โอ้
หัวใหญ่เท่าขาบิ๊กแจ๊สอะเนาะ
ข้าวเข้าห้องขาเนี่ย
<laughs> เออเท่าขาเลยนะคุณแม่แล้วชาวบ้านเขาตกกระใจบ้างไหมเนี่ย
แค่นี้ เขาใจหมดเลยเพราะว่าอ้าวใช้ อะไร เขาอ่าน
อ๋อเขาบอกว่าใช้อะไรทำไมหัวใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อคุณแม่บอกเขาไหมล่ะ
บอก
นั่นแหละคุณแม่นะครับบอกแนะนำไปเราจะได้เอ่อเอ่อฟื้นตัวไปพร้อมๆกันเนาะ เออแล้วราคาคุณแม่ราคาเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้แถวบ้านเปิดแล้วยังลานอะ
ค่ะ อะไรเหรอเขาคงจะเป็นนะ
ลาน ฮะ
เขาคงจะวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่แหละ
เปิดเปิดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเอาเพิ่งเปิดโอ้
จ้าโอ้สองบาทกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวของคุณแม่น่าจะ อ่ะ
ไปซื้อสองบาทกว่า
สองบาทกว่าเหรอ
ค่ะ
โอ้ยก็ดีนะแต่เราไม่มีมันขายนะสิเพิ่งจะลงหัวเอง
ค่ะ
จ้ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ก็ฉีดบำรุงไปนะเดี๋ยวโตเร็วลงหัวเร็วก็ได้ขายแล้วแม่นะ
จ้า
จ้ะขอให้ได้ขายราคาดีนะแล้วหมดหนี้หมดสินแล้วยังเนี่ย
เลย
ยังเลยนะอืมอ่ะเดี๋ยวก็หมดเองแหละ
มันตกราคา
ฮะ
มันตกราคาตะกี้เนี่ย
หมดโอ้
มันไม่เป็นราคานะ
ปีปีที่แล้วมันมันราคาตกใช่ไหมคุณแม่ก็เลยได้เงินน้อยเนาะแต่ปริมาณมันน่ะได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ขายได้ราคาน้อยเอาสู้ๆนะแม่นะเดี๋ยวก็หมดนะ จ้ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ